สวัสดีครับผม กล้วยทอดจัดไปนะครับ <laughs> คนเดิมนะครับ วันนี้ วันพุธใช่ไหม วันพุธที่4มิถุนายนนะครับ ก็เวลา 11:39 น.นะครับ ก็มาเจอกันนะครับ สำหรับงวดที่แล้วนะครับใครถูกก็ไปทำบุญนะครับ แล้วก็ อธิษฐานให้กล้วยทอดแม่นๆด้วยแล้วก็ให้แม่นให้ถูกให้โดนแล้วก็เม้มมาก็ได้นะครับ เหมือนกับส่งพลัง มาให้กล้วยทอดเนี่ยเป็นศูนย์รวม จักรวาลก็ได้แล้วก็พอผมให้แม่นให้ถูกท่านที่ ติดตามผมเอาไป ซื้อลอตเตอรี่ก็ จะได้ มีเงินไปทำบุญด้วยกันนะครับ แล้วก็ รวมทั้งหลวงพ่อหลวงพี่ที่ ติดตามผมนะครับก็ทำวัดเช้าวัดเย็นก็ ช่วยอธิษฐานให้กล้วยทอดแม่นๆขอให้ถูกให้โดนอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นตัวเลขนะครับ0 ถึง 9ก็10แถว ครับส่วน เข้าไม่เข้านั้นก็แล้วแต่สถิติ ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันตัวไหนแต่ก็ทำ คำนวณตามนั้นอาจจะมีเฉี่ยวบ้างถูกบ้าง ก็ นะเรา ไม่ได้เป็นเจ้ามือ <laughs> รัฐบาลครับเป็นเจ้ามือ มันจะออกตรงไหมไม่ตรงไม่รู้หรอก อาจจะเข้ามาฟุกๆเท่านั้นเอง ส่วนที่จะคุยกันวันนี้ไม่พูดไม่น่าได้นะฮะเพราะมันเกี่ยวตรงกับผมเลยก็คือ เรื่องแท็กซี่ เหมาจากสนามบิน เรื่องแก๊ป เรื่องไลน์แมนเรื่องอะไรคือ จริงๆนะ มัน เป็นเรื่องของเขาเลย ไม่ได้เกี่ยวกับพวกผมเลย คือมันเหมือนกับอะไรอ่ะ มีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านเดียวใช่ไหม มันมีมาเปิดแข่งกับอีกร้านหนึ่งซึ่งอาจจะ อร่อยกว่าถูกกว่าคนก็เลยไปทางนู้นแต่ ผมบอกตรงๆนะแก๊ปไลน์แมนมันน่าจะแข่งกันน่ะ คือสมมติว่า ผมเจอ25กิโลเนี้ย ให้ราคา150แล้วก็ไปเก็บกับผู้โดยสารน่ะ190ซึ่งเที่ยวนั้นน่ะ Grab หรือว่า LINE MAN เนี่ย เอา Grab ผมไม่ได้วิ่งเอา LINE MAN ที่ผมวิ่งเนี่ยคือ เขากินไปแล้วเที่ยวนึง30หรือถึง20กว่าบาทถึง30บาท ซึ่งผมว่ามันเกินไปมันไม่เหมือนเมื่อก่อนมันจะมีอะไรนะ กดมิเตอร์แล้วบวก20บาทอันนี้ผมไปไหนผมก็วิ่งได้ แต่ถ้า วิ่งไปไอ้อย่างเมื่อก่อนเช้าๆเลยนะ8 โมง จากกรุงธนบุรีหรือเอาวงเวียนใหญ่ ข้ามไปสาทรซอย1รถติด เขาราคาเหมาอีโคให้88บาทก็น่าจะ เก็บลูกค้าประมาณ110ถึง120บาท ซึ่งผมก็ได้แค่88บาท แต่ส่วนต่างนะเที่ยวหนึ่ง20-30แต่วิ่งไปก็ พูดตรงไม่คุ้ม เพราะว่าเจอรถติดจะไปพี่ก็เป็นร้อยแล้วดีไม่ดีเกือบ200แล้วเราได้88ก็เลยไม่มีใครรับงานนั้น แล้วเดี๋ยวก็อาจ จะเพิ่มอย่างเช่นอะไร ศูนย์ประชุมสิริกิติ์เวลามีงานอย่างเงี้ย ใช่ไหม คนก็ใช้เยอะจากคุณเดินทางไปสุขุมวิทเนี่ยมันอาจจะแค่มิเตอร์มันแค่ประมาณ60 80แต่ก็เป็นอีโคบางทีพอมันเรียกแล้วมันไม่มีคนไปเขาก็จะเด้งราคาขึ้นมาจาก80ถึง100ที่ผู้โดยสารต้องเสียเนี่ย ก็เด้งมาเป็น200กว่าบาทก็มี แต่มีถ้าคุณกดทันผู้โดยสารก็เสีย200กว่าบาทเขาก็ตัดไป30ซึ่งเมื่อก่อนนี่มันไม่มีนะประเภทอีโคราคาเหมาอ่ะมันเป็นมิเตอร์บวก20แต่เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นว่า เหมาเลยพอมันเหมา ปุ๊บมันถูกกว่ามิเตอร์ไง ผู้โดยสารก็ชอบของถูกไง ก็ นิยมที่เดินออกมาก็ เรียก Grab เรียก LINE MAN เรียกอะไรเนี่ยก็แล้วแต่ที่เขาจะเรียก ก็ว่ากันไปถึงไม่เกี่ยวกับผมนะ ผมวิ่งตามทางก็ปกติวันหนึ่งมันวิ่งประมาณรับผู้โดยสารได้ประมาณไม่เกิน20เที่ยวปกติธรรมดาก็15-16เที่ยว ถ้าถือว่าดีนะมันก็ได้ประมาณ 1,500 โดยเฉลี่ยเที่ยวละ100อ่ะเที่ยวละ80เที่ยวแล้วก็100กว่าบาท รวมๆแล้วประมาณ 1,500 1,600 อ่ะถ้า20เที่ยวนี่ถือว่า ดี ถ้าแบบอย่างปีใหม่ตรุษจีนสงกรานต์อะไรเงี้ยอาจจะได้ถึง30เที่ยวเพราะคนมันต่อเนื่องกัน ซึ่งผม พูดตรงๆนะไม่เกี่ยวกับผมเลยนั่นมันเกี่ยวกับแก๊ปในสนามบิน คือ เคยได้วิ่งวันละ20-30เที่ยวอะไรของเขานะอาจจะ10กว่าเที่ยว เพราะมันเที่ยวมัน100กว่าอยู่แล้วหรือ200กว่า300กว่าเนี่ย ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับรถข้างนอกไม่ได้เกี่ยวกับผมเลยแต่ว่าพอมันออกข่าวมามันดังเนี่ย มันก็เลย ทำให้หลายๆคนก็หันไปลองไปใช้แก๊ป ลองหันไปใช้ LINE MAN ซึ่งผมบอกตรงๆเลยนะไม่ต้องมาฟ้องผมนะไอ้ที่ผมพูดความจริงนะ ข่าวมันออกผมก็พูดตามข่าวแหละแล้วผมรู้วงในมาบ้างว่าผมวิ่งอยู่ บางทีผมรับนะกดรับแล้วนะ25 กิโลให้ผม150อย่างเงี้ย ผมก็ไม่ไหวเลยพี่เพราะมิเตอร์มันกดมัน200กว่าอยู่แล้วไหนรถตรงรถติดอีกอ่ะนี่ แต่ว่าเสียเงินเนี่ยผู้โดยสารก็จะเสีย180ซึ่งแอปก็จะกินไป30 บาท พี่ว่ามันเกินไปไหมพี่เที่ยวละ10 บาทกดมิเตอร์บอก20 บาทไปเมื่อก่อนยังดูดีสักกว่า ก็แล้วแต่ครับแต่ใครขับ Grab ใครขับ LINE MAN นี่ผม บอกตรงๆนะครับเขาหักเยอะ แล้วก็ไม่คุ้มทุนมันก็เหมือนนักเรียนตีกันน่ะ เด็กใหม่มา ไอ้คนเก่าไปคือเขาวิ่งเหมือนเขาก็ไปมันไม่คุ้มกับค่าสึกหรอ ไม่คุ้มกับ การที่เราซ่อมรถอ่ะ อารมณ์อะไรเดี๋ยวนี้ไม่เคยลดครับมีแต่เพิ่ม อย่างหัวเทียนรุ่นเก่านี่ผม300กว่าบาท4หัว ตอนนี้720พี่ เปลี่ยนทีก็2 เท่าอ่ะแล้วไปขอลดราคาเขาก็ไม่ได้แล้วกัน เอาพูด ก็อันนี้เนี่ยเอาง่ายๆว่า ไม่เกี่ยวกับผมที่วิ่งข้างนอกเขาเกี่ยวกับสนามบินเขา ทะเลาะกันเองเขาเสียผลประโยชน์กัน ไม่เกี่ยวกับรถข้างนอกรถข้างนอกวันนึงประมาณ10 กว่าเที่ยวนั่นเอง ไม่ได้วิ่งเป็น100เที่ยวที่ไหนพี่เที่ยวละ70-80วันก็พันกว่าบาท ไม่ได้เยอะมากมายแต่นี้ที่มันหายากคนก็ เห่อไปใช้แอปกันก็แล้วก็แล้วแต่ความสะดวกของพี่เขาแหละ ความสบายใจ ส่วนเรื่อง คนขับแก๊ปกำไรมันที่บอกว่า 3-4 พัน มันไม่มีหรอกพี่ พี่ยังไปรับงานติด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 กันนี่ขนาดนั้นแหมวันหนึ่งได้ 3,000 4,000 ไม่มีครับ เต็มที่พัน ให้ถึง 2,000 ก็ดีตายหาแล้วพี่ ถึง 2,000 นี่นะยังไม่ได้หักค่าแก๊สนะแก๊ส600ที่เขาขึ้นมิเตอร์มานี่ ไปลงแก๊สหมดพี่จากเมื่อก่อนเติมประมาณ300แต่นี้เติม500 ถึง 600ก็นั่นนะผักไปลงแก๊สหมดปตท.ฮิว <laughs> รวย <laughs> อ้าวว่าเรื่องเล่าดีกว่า ได้ไหมเนี่ยโหโดนเจียเลยไหม พูดนิดเดียวอ้าวเอางี้กว่าอย่างรวดเร็วเลยครับ เอา16 มิถุนา16 เดือน 6นะครับ หลักร้อยผมได้3หลัก10ได้4หลักหน่วยได้2นะครับก็3 4 2วันนี้ไม่ค่อยแน่ใจนะขอ เพิ่มตัวกันอีกเหมือนเดิม <laughs> นะครับก็ 92แล้วก็49นะครับก็เป็น342 92แล้วก็49ขอให้ทุกท่านร่ำรวยครับ โชคดีโชคดีครับไงก็ สวัสดีครับ